เชื่อได้เลยค่ะว่าลูกค้าที่กำลังหาบ้านอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะตัดสินใจลำบากเหมือนกันใช่ไหมคะ บางที่อยู่ทำเลได้แต่ราคาไม่ได้ บางที่ราคาได้แต่ทำเลไม่ได้ หรือบางที่ได้ทั้งสองอย่างค่ะ แต่เป็นโครงการใหม่ก็ไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ในทำเลที่ใกล้กับสนามบิน อยู่ในทำเลที่ใกล้กับตลาดนัด ใกล้ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ในราคาสองล้านสี่แสนบาทค่ะ มีเพื่อนบ้านมีสภาพแวดล้อมให้พิจารณาให้ตัดสินใจได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำไม่ท่วม เรามีของฟรีให้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำแท้งน้ำกล้องวงจรปิดไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ที่สำคัญคือยื่นกู้ให้ฟรีด้วยค่ะ แล้วก็ฟรีค่าโอนนะคะ ในราคาสองล้านสี่แสนบาทค่ะ เป็นราคาที่รวมทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะยื่นเอกสารให้กับเราค่ะ แล้วเราก็จะดำเนินการทางธนาคารให้ได้เลยนะคะดำเนินเรื่องให้ฟรีเลยค่ะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเพื่อชมบ้านจริงได้เลยนะ